ทีนี้มาดอกครัวดอซีองค์สิขั้นด้วยปลายคามาโล,อดดดดอล,ล,ล่อัดได้ติตะโชอ่าสกรงลีด้สกาลีด้ญาตเวปี้ชินมาได้คาซอปรมาตะคูอีนเนี่ยหมอคะฉันป่วยค่ะหมอคะฉันป่วยค่ะเสีย่ยวหมี่เฉียนจะมา,มา,น,าน,ะนีม่มากลองโหลบาชิ่ปอเนาะณนาทีตะคูอีนเนี่ยซอတော့มีอาการมีอาการเเน่ามา,าปอเนาะกูဖြစ်เตละลักษณะนี้เทลุยาได้ มีอาการสุรลาลักษณะชีเดสรดุราอาจจะเบียยาไหมเยาะกาแลาัออกษณะโดยเฉพากุครูเบายียบายาไหมปวดท้องปวดท้องใบหน้าเดปวดหัวปวดหัวก,กางไ,าาาไากเดไข้ไข้ผิอาเดผิอาบอเนาะไอไอช่องสูซเดเจบ็จบคอเจ็บ คอเดช่างนาเดหรลอเป็นนได้น้ำมูกไหลน้ำมูกไหลนาซีเด้นาอยู่เด้ค่ะส่วนเรมีอาการนี้อานาวมาดีละขนาดดยกูเทปเรามาเปียวดูยา,ปาไปค่ะนอกจากคู่นี้เนน้ำประตรงจะรอง่าลเลยสอตต้องกินยายังไงคะ ต้องกินยายังไงคะซี้อไปเลยเต้ายามาเลเซียบอกนอะดฮะดอกซีอ้อเอาไปในจริงเตา้ายามาเละไปเชงดุมาเตา้ายามาเละบอกนอะดอ่ะทีซีเตา้ายาเมะเอาปงเสดกูมีดาบานเชนไีดอกน้ำปนเล็บ้าต้องพักกี่วันคะต้องพักกี่วันคะเป็นในยานนายามาเลเซียบอเนาะนักเราทรงตะคุนีเน่จ้าเนาะต้องกลับมาตรวจอีกไหมคะ ต้องกลับมาโตรดอีกไหมคะนนาตะคาเปลี่ยนลาสซิซีอาม,มาลานนาตะคาเปลี่ยนลาป่ยายอาม,มาลาบอเนาะทีนี้เราดิลราวบาวสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ